จงฝากรอยเท้าไว้ในจักรวาล และฝากความคิดไว้ในความทรงจำเพื่อชีวิตอันเป็นนิรันดร์ เราคนหนึ่งจะอายุได้สักเท่าไหร่ 70 ปี 80 ปี หรือ 100 ปี ไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ เราก็ไม่มีทางอยู่ได้ยืนยาวไปตลอดกาลเพื่อศึกษาอายุที่แท้จริงของจักรวาล 13,800 ล้านปี ที่กำลังขยายตัวด้วยความเร่ง และเราถูกจำกัดให้เฝ้าสังเกตเอกภพด้วยขีดจำกัดของแค่ Observable Universe เอกภพที่สังเกตได้เท่านั้น การศึกษาจักรวาลคือความน่าทึ่งอย่างหนึ่งเหนือศาสตร์ทั้งปวง เรากำลังตั้งคำถามล่วงหน้าเป็นหลายพันหลายแสนล้านปี และต้องพบกับคำถามย้อนหลังไปหลายพันหลายแสนล้านปีเช่นกัน ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นในจิตใจของมนุษย์ที่อายุเพียงแค่ 80-100 ปีโดยเฉลี่ย เวลาอันเป็นเศษเสี้ยวของจักรวาล หรือแม้กระทั่งวันแรกที่มนุษย์มองขึ้นไปบนท้องฟ้า จนถึงวันที่เราสามารถศึกษาจักรวาลไปได้เยอะมาก เราส่งคนไปเหยียบดวงจันทร์ เราส่งยานไปสำรวจดาวอังคาร และนอกระบบสุริยะ แต่ก็ยังเทียบไม่ได้ถึงความกว้างใหญ่ของจักรวาล แต่มนุษย์ไม่ได้ศึกษาจักรวาลแค่เพียงคนเดียว มนุษย์เป็นสิ่งมีชีวิตที่น่าทึ่ง เราสามารถส่งต่อความรู้กันได้ และยิ่งความรู้นั้นกลายเป็นมุมมอง กลายเป็นปรัชญา กลายเป็นคำอธิบายที่ซื่อสัตย์ต่อธรรมชาติ สิ่งนั้นจะคงอยู่และควรค่าแก่การพิทักษ์ไว้ไม่ให้หายไป ย้อนกลับไปในอดีต 2,000 กว่าปีที่แล้ว จินตนาการภาพนักปราชญ์คนหนึ่ง ใช้ไม้ขีดเขียนบนพื้นทราย เขาวาดรูปสามเหลี่ยมที่มีมุมหนึ่งทำมุมฉากพอดี แล้วอธิบายว่าอีกสองด้านจะเป็นค่ากำลังสองของด้านตรงข้ามมุมฉาก นักปราชญ์คนนั้นจะได้รู้ไหมว่าอีก 2,000 กว่าปีหลังจากนั้น ก็ยังมีเด็กอีกหลายล้านคนวาดรูปสิ่งเดียวกัน แล้วทำความเข้าใจมันในวิชาที่เรียกว่าทฤษฎีบทพีทาโกรัส ชื่อของชายที่ตายไปแล้วเมื่อ 2,000 ปี ปรากฏอยู่ในชีวิตประจำวันของเรา แต่ไม่ใช่เพียงแค่นั้น สิ่งที่เกิดขึ้นในสมองของชายคนนี้เมื่อ 2,000 ปีที่แล้ว ยังคงฝังลึกอยู่ในสมองของเราในยุคปัจจุบันเช่นกัน ลองคิดเล่นๆว่าในสังคมสังคมหนึ่ง เราอาจจะมีหญิงสาวหรือชายหนุ่มรูปงามที่สุด กษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด พ่อค้าที่มั่งคั่งที่สุด แต่สุดท้ายบุคคลที่เราจำได้นั่นก็คือนักปราชญ์ พวกเขาเหล่านี้มีอิทธิพลต่อความคิดของเราจนถึงปัจจุบันผ่านการพิทักษ์ไว้โดยบรรพบุรุษจากรุ่นสู่รุ่น หากจะใช้ตรรกะเดียวกัน ผู้เขียนก็เชื่อว่าในอนาคตอีกนับพันปีข้างหน้า เราอาจจะจำชื่อของวอร์เรน บัฟเฟตต์ไม่ได้ จำชื่อมาดอนน่าไม่ได้ หรือจำชื่อเฟรดดี้ เมอร์คิวรีไม่ได้ แต่คนอาจจะจำชื่อของอัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ ริชาร์ด ฟีแมน หรือสตีเฟน ฮอว์กิง ในฐานะของยักษ์ใหญ่ผู้บุกเบิกค้นคว้าวิชาต่างๆ ครั้งหนึ่งก็เคยอธิบายไว้ว่าที่เขาเห็นได้ไกลเพราะเขายืนอยู่บนบ่าของยักษ์ จนวันนี้เหล่ามวลความรู้ต่างๆจากพวกเขานั้นก็ได้กลายเป็นยักษ์ใหญ่สำหรับพวกเราให้ยืนอยู่บนบ่าของเขาแล้ว คนเหล่านี้ตายไปเป็นร้อยๆปีก่อน แต่สิ่งที่พวกเขาเหล่านี้ทิ้งไว้ไม่ใช่แค่ชื่อ แต่เป็นความคิดวิธีการคิด ปรากฏการณ์เหล่านี้เกิดจากความสามารถอันน่าทึ่งของมนุษย์ที่เรียกว่า cognitive แถมเรายังสามารถแชร์เรื่องราวเหล่านี้ได้ ดังนั้นสำหรับวิทยาศาสตร์ นอกจากกระบวนการทางวิทยาศาสตร์แล้ว การสื่อสารและการบันทึกจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ เพราะกระบวนการการสื่อสารวิทยาศาสตร์ที่ดีจะช่วยฝังแน่นความรู้และความเข้าใจเหล่านั้นให้ลึกลงไปใน cognitive ของเรา ดังนั้นไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ 70 ปี 80 ปี หรือ 100 ปี ถ้าหากคุณต้องการมีชีวิตอยู่ตลอดกาลอย่างน้อยก็ตราบเท่าที่มนุษย์ยังไม่เลิกที่จะบอกเล่าหรือสื่อสาร สิ่งที่เราทำได้ก็คือการถ่ายทอดความคิดของตัวเองทิ้งไว้ในตัวของมนุษย์คนอื่น ไม่ใช่แค่ให้เขาจดจำภาพ รับรู้กลิ่น หรือสัมผัสกายหยาบ แต่ให้ความคิดของเราเข้าไปอยู่ในตัวเขา ธรรมชาติอาจจะให้ชีวิตแก่เรา แต่เป็นหน้าที่ของเราเองที่จะต้องส่งต่อความคิดของเราไปให้ไกลได้มากที่สุด และลงรากลึกที่สุดในตัวของมนุษย์คนอื่น การศึกษาจักรวาลเป็นศาสตร์ที่แปลกอย่างหนึ่ง เป็นการท้าทายตัวเราเองให้ตั้งคำถาม ทำลายข้อจำกัดของเวลาในการศึกษา และส่งต่อความรู้กันเป็นทอดๆ ผ่านการฝังแน่นทางกระบวนการคิด และความรู้ลงบนมนุษย์คนอื่นนับร้อย นับพัน นับล้าน โดยใช้เวลาหลายพันหลายหมื่นปี แต่สุดท้ายธรรมชาติก็จะตอบเราย้อนกลับอยู่ดีว่า เราไม่สามารถจะใช้เวลาอันน้อยนิดในการตอบคำถามทั้งหมดนี้ได้ และกลับทำให้เราอ่อนน้อมถ่อมตน แต่ไม่ทิ้งความกระหายที่จะเรียนรู้อย่างน่าประหลาด มนุษย์อาจจะไม่มีวันได้ Theory of Everything หรือทฤษฎีแห่งสรรพสิ่งที่อธิบายทุกอย่างในจักรวาล แต่เราสามารถเข้าใกล้สิ่งนั้นได้เรื่อยๆ ผ่านการส่งต่อความรู้ มนุษย์คนหนึ่งเมื่อเกิดขึ้นมาแล้วต่อให้ตายไป แต่สุดท้ายเราจะมีชีวิตอยู่ในสมองของคนที่เราเคยพูดคุย เคยแชร์เรื่องราว เคยแชร์วิธีคิดและความรู้ และหากมีการส่งต่อสิ่งเหล่านั้น เราจะอยู่ในความคิดของพวกเขาต่อไปเรื่อยๆ ผู้เขียนเองก็เป็นคนหนึ่งที่เชื่อว่า เมื่อเราเกิดขึ้นมาแล้ว ต่อให้ตัวเรานั้นตายไป เราก็จะไม่หายไปไหน ตัวเราจะอยู่ในหนังสือที่เราเคยเขียน คำพูดที่เราเคยพูด ความทรงจำของคนที่เราเคยพบเจอ ความคิดของคนที่เราเคยแชร์วิธีการคิด ที่อาจจะมีเพียงแค่เราเท่านั้นที่ทำได้ แต่หลังจากที่ความคิดนั้นถูกแชร์ออกไป จะไม่มีเพียงแค่เราที่คิดแบบนั้นได้อีกต่อไปแล้ว หากต้องการจะทำลายเราจริงๆ สิ่งที่ต้องทำก็คือ ต้องทำลายทั้งจักรวาล เพราะนับตั้งแต่วันแรกที่เราเกิดขึ้นมา เราได้ประทับรอยเท้าเอาไว้ในจักรวาลนี้แล้ว แม้จะเป็นรอยเท้าเล็กๆ แต่มันก็คือรอยเท้าที่เป็นตัวแทนของการเดินทาง ที่เรายังไม่รู้เช่นกันว่าเรากำลังจะไปที่ไหน แต่มันไม่สำคัญเท่ากับที่ว่าเรารู้ว่าเรากำลังเดินทาง